Winwinwin เหรียญ Crypto ที่กำลังได้รับความนิยมจากเหล่านักลงทุนทั้งไทยและทั่วโลก จัดงาน Wwin World class เอ็น เอฟ ที ตอกย้ำความสำเร็จของ Winwinwin หลังจากที่ Winwinwin สร้างความฮือฮาด้วยการสร้างพญาครุฑ เอส เอ็น เอฟ ที รุ่นรวยทันใจที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อวรา วัดโพธิ์ทอง เป็นการปลุกเสกนำเอาพลังพุทธคุณใส่รวมลงไปในดิจิทัล อัพโหลดขึ้นไปบนบล็อกเชน นำมาซื้อขายใน Marketplace เอ็น เอฟ ที นับว่า Winwinwin เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายเครื่องรางของขลังที่แรกของโลก และยังได้รับรางวัล Best เอ็น เอฟ ที Platform สองพันยี่สิบเอ็ด โดยภายในงานพบกับ ปีเตอร์ คอปไดเรนดัล-อาจารย์คฑา ชินบัญชร โฮม สรรพสิริ เชาวน์วาณิชย์ Co-founder Winwinwin นาวินต้าร์ เยาวพลกุลผู้เขียน Whitepaper Winwinwin และน้ำหวาน พัสวี พยัคฆบุตร มาร่วมงาน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศมาร่วมงานมากมาย เพื่อมาอัปเดตโปรเจกต์ใหม่ๆของ Winwinwin
ครับก็เอ่อต้องบอกว่า คือเราได้ยินคำว่าคริปโตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โดยที่เอ่อคนเนี่ยเอ่อสามารถเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีได้ง่ายขึ้นในช่วงหลังๆนะครับในยุคหลัง เพราะว่ามันมีในเรื่องของแอปที่สะดวกที่จะใช้อะไรก็บ้านไป แล้วทีนี้เนี่ยครับเอ่อ เอ็น เอฟ ที นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในช่วงหลังนะครับเอ่อเรื่องที่สามนะครับเอิ่ม ในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ เรามีตลาดที่เก่าแก่มากเป็นร้อยๆปีนะครับ แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยปีหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า พันล้านเหรียญ ยู เอส นะครับ ก็เป็นเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วคือปัญหาที่มันมีอยู่ในเรื่องของการที่จะซื้อซื้อขายเครื่องรางของขลังเนี่ยมันมีอยู่ เอ่ออย่างแรกเนี่ยนะครับก็คือเอ่อเราไม่รู้ว่ามันเป็นของจริงของปลอมอะไรไงบ้าง เราต้อง authenticate โดยที่ถ้าเป็นเอ่อพระเครื่องเราก็ต้องมีเซียนพระใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องใช้วิธีการในการดูที่ยากด้วยนะฮะ
ครับ
ความน่าเชื่อถืออีกก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
เอ่อ หลายอย่างนะครับหลายอย่างเอ่อสามสามอย่างเนี่ยนะครับเราก็เอามา
ครับ
รวมกันนะครับเอ่อเพื่อจะทำเรื่องราวใหม่ที่เป็นเรื่องราวของอนาคต ก็คือเอาเอ่อเครื่องรางของขลังเอ่อมาทำเป็นลักษณะเป็น เอ็น เอฟ ที ซึ่ง เอ็น เอฟ ที เนี่ยไม่สามารถปลอมได้ ในเมื่อเรามิ้นท์หรือเราสร้างมันขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นั้น ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คได้ ถ้าเราอ่าน coding ไม่เป็นเนี่ยเราสามารถให้ใครเข้าไปเช็คก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยในโลกคริปโตเป็น Open Source คือไม่มีอะไรปิดบัง
ก็ต้องบอกว่าภูมิใจมากตอนคุณปีเตอร์มาเล่าโปรเจกต์ให้ฟัง ก็จะมีข้อสงสัยอยู่นิดหน่อย เช่น จะต้องเรื่องของการ มีแบบจำนวนจำกัด หรือว่าการปลอมแปลงจะได้ไหม ซึ่งคุณปีเตอร์ก็ได้แนะนำแล้วว่าเราสามารถเช็คได้ แล้วก็เป็นของแท้ที่สำคัญเป็น ถือว่าเป็น Limited Edition นะครับ แล้วก็เป็น เอ็น เอฟ ที แรกของโลก การที่เราได้ทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกเราได้เมตตาจากพระอาจารย์วราเจ้าวาดวัดโพธิ์ทอง ซึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับของพญาครุฑ เมตตาเราดูทุกขั้นตอนนะฮะ ตั้งแต่การออกแบบ เราออกแบบเสร็จก็ให้พระอาจารย์ชม นะฮะ แล้วก็ถึงเวลาในการพุทธาเทวาภิเษกเนี่ย เราก็ได้นำเหรียญทั้งหมดเนี้ยขึ้นเป็นแบบ ทรี ดี เดี๋ยวเราจะได้เห็นเป็นภาพเลยนะฮะ แล้วก็ปลุกเสกนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่านอกจากมีคุณค่าทางจิตใจแล้ว สิ่งที่ได้มาคือ ได้ value ด้วย ก็คือมูลค่าด้วย
ครับ
ผมคิดว่า ได้สองเด้งเลยนะครับ เราถือว่าพญาครุฑเป็นตัวแทนธาตุไฟ
ครับ
ก็ได้พูดคุยกันกับคุณปีเตอร์ แล้วก็คณะผู้จัดทำว่าเราก็ควรจะมีดินน้ำลมไฟ เป็นทั้งสี่ธาตุเป็นพลังของการก่อเกิด และที่สำคัญเป็นสิริมงคลด้วย แต่ว่าขออุบขออุบไว้ก่อน
ครับ
ว่าโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยจะเป็นองค์ไหน
ครับ
แต่ตอนนี้คือองค์พญาครุฑปรเมศวร แต่องค์อีกอีกสามองค์เนี่ยคือตัวแทนของลมน้ำและดิน เรามีไว้
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่คืออย่างที่ว่าครับเป็นอะไรที่ เป็นคอนเซปต์ที่ผมว่าไม่ไม่ไกลตัวมากนะครับสำหรับคนเอเชียนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับประเทศรอบข้างนะครับรวมถึงประเทศจีนนี่ก็คือเชื่อกันมากนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมว่า มันเป็น การที่ไอเดียเนี่ยที่จะเอา อะไรที่มันอยู่ในโลก physical เนี่ยไปอยู่ในโลกดิจิทัลเนี่ยครับ มันต้องมีคนทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำเนี่ยอนาคตมันก็ต้องมีคนอื่นทำนะครับ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเป็นคนไทยหรือว่าคนที่เข้าใจในเรื่องของความเชื่อ จะดีกว่าแทนที่จะเป็นใครที่อาจจะแบบว่าไม่ได้เชื่อสมมุติเป็นแบบว่าชาวต่างชาติที่อาจจะเข้าไม่ถึงจริงๆอาจจะเชื่อแต่เข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยอาจจะทำได้ไม่ดี เราก็เลยเชื่อว่าโอเคเราหยิบตรงนี้ขึ้นมาทำเนี่ย น่าจะดีที่สุดนะครับเพื่อให้ สมกับความยิ่งใหญ่ของ ตอนนี้เป็นพญาครุฑนะครับของเทพอื่นๆที่เราอาจจะทำในอนาคตหรือว่า อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยครับก็คือนั่นแหละครับเป็นอนาคตแน่นอนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็เข้าถึงง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหลด wallet จะเข้าไปในเทรด exchange ต่างๆนานานะครับทุกคนสามารถทำได้ ก็อยากจะฝากแล้วกันครับลองเข้าไปดูข้อมูลก่อนก็ได้ใน community ของเรานะครับติดตามได้ที่ Twitter ก็ได้นะครับ Telegram ก็ได้นะครับข้อมูลเราก็จะมี อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับแพลตฟอร์มเนี่ยกำลัง develop อยู่โดยที่เรามี developer ฝรั่งนะครับเก่งมากแล้วก็อีกไม่นานมากก็คงจะเสร็จแล้วทุกอย่างก็ จะพร้อมบินแล้วครับทีนี้
ก็ในฐานะนักลงทุนนะครับ อันเนี้ยอะไรที่มันเริ่มแรกนะครับ คนอื่นยังไม่ทำเราก็ควรจะลงทุนไว้ก่อน เพราะว่าเอ่อได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับ เหมือนที่คุณปีเตอร์บอกถ้า เราไม่ทำอีกหน่อยเดี๋ยวก็มีคนอื่นทำ
ทำ
เราทำก่อนนะครับเราก็เราก็ไปก่อนขึ้นยานแม่ไปก่อนนะครับ
ก็คือถือว่าแล้วเราเราทำทำด้วยโปรเจกต์ที่เรียกว่าเพียบพร้อมนะครับก็
ครับ
อืม
ครับ
คือทำด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้ง
ครับ
ส่งผลให้ value เนี่ยมูลค่าของมันจะดีขึ้นและที่
ครับ
ครับ
สำคัญ มูลค่าทางใจของเราด้วยคือคุณค่าทางจิตใจของเราเนี่ยจะสูงอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ